มากินข้าวต้มนำกันค่ะพี่น้อง ข้าวต้มมัดค่ะ แม่ย่าเพิ่นไปงานบุญมาค่ะ เพิ่นเอามาฝากลูกไผ่ ห่อกัน พอดีพอดีค่ะ หวานพอดี หวานเค็มมันพอดีลงตัว แซ่บ กินไปเบิดสามอันแล้วค่ะ เพิ่งคิดออกว่าต้องลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็เตรียมตัวออกจากบ้านไปทำงานนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ เอาอาหารไปให้ลูกค้า สั่งอาหารทั้งหมดห้าอย่าง แล้วร้านก็เฮ็ดซ่าซ่า ไปฮอดร้านโมโหค่ะ ลูกค้าโมโห โอ้ยบ่แม่น ไปฮอดบ้าน พอเอาอาหารไปส่งแล้ว โมโหมากว่าซ่า คือว่าเฮา บ่ได้เป็นคนปรุงเนาะ ตาก็บ่รู้นำแล้ว แต่ก็บ่ได้ตอบโต้หยังนะคะ ก็แค่บอกว่าขอโทษค่ะคุณลูกค้า เพิ่นบอกว่าคันแม่นก๋วยเตี๋ยวเป็นหยังเลยมันสิ เว้าไทยนะ คนเว้าไทย แม่นคนหนองคายดอก หน้าตาแบบคนไทย หน้าตาออกจากจีนๆเนาะ โมโหหน้าดำหน้าแดงเลยว่าข้อยไปส่งช้า เห็นข้อยอ้วนจั่งซี้เจ้าว่าข้อยสุดยอดคือกันเด้อขับรถน่ะ ข้อยบ่อยากโม้ จากร้านอาหาร ไปฮอดบ้าน บ่ฮอดห้านาที แต่นี่ข้อยมีสองออเดอร์ ข้อยไปส่งที่อื่นก่อน เขาสั่งไปแค่อย่างเดียวออเดอร์หนึ่งเนาะ เขาต้องรอเจ้าอีกห้าอย่าง เขาก็ขอโทษเขา เขาก็ให้อภัยนะ อืม อันนี้เจ้าสั่งห้าอย่างแต่เจ้าอยากได้ตอนนี้ตอนนี้ทั้งๆที่ห้าอย่างนั้นไม่เหมือนกัน อันนี้ก็คือร้านกระซ่านำ มีคนปรุงอยู่ แต่กระซ่ามาก งงมากคือกัน ว่าเป็นหยังคือช้า ร้านนี้ช้าตลอดเลย ไรเดอร์ถูกลูกค้าด่าฟรี ลูกค้าถูกลูก ลูกค้าด่าฟรีไรเดอร์เฮ็ดจั่งใด คนอื่นเขาบอกว่าเขาด่าคืน <laughs> ข้อยบ่ได้ด่าคืนจักเทื่อเด้อ ข้อยเถียงบ่ทันเขา ข้อยบ่แม่นคนด่า คันข้อยด่าแสดงว่าข้อยรัก ข้อยหยอก คันผู้ใดข้อยชังข้อยสิบ่เว้านำ คันข้อยด่าแล้วคือข้อยหยอก อันนี้ก็บ่รู้คือกันเนาะ คอนเซปต์ไผคอนเซปต์มัน เฮ็ดงานแล้ว มีเหตุการณ์แต่ละมื้อบ่คือกันนะคะ แต่ว่าถูกด่าในประจำ ถูกด่าว่าช้า ฝากบอกลูกค้าทุกคนที่สั่งอาหาร พนักงานบ่ได้อยากช้า หนึ่ง ความปลอดภัยของเจ้าของ ข้อยได้ค่าส่งแค่ซาวบาท ข้อยสิไปเสี่ยงกับการตายอยู่บนท้องถนนข้อยก็บ่เสี่ยง เจ้าสิเสี่ยงบ่คันเป็นเจ้า เจ้าสั่งอาหาร ข้อยไปส่งให้ ค่าส่งแค่สิบบาทยี่สิบบาท เจ้าก็โมโห ช้าบ่ช้าเป็นนำร้าน ข้อยบ่ได้
ฝากกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ